ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TurboNOS นะครับ วันนี้ก็มาบอกเคล็ดลับวิธีการทำให้รูปเนี่ยรูปที่เราไป capture มานะครับเป็นให้เป็นข้อความนะครับโอเค ก็สำหรับพวกโปรแกรมเมอร์หรือคนที่พิมพ์งาน Word อะไรประมาณนี้นะฮะที่เราไปแคปรูปมาแล้วเราอยากเอาข้อความนั้นมาใส่ในโปรแกรมของเรานะครับหรือเป็นตัวอย่างของผมก็คือโค้ดนะครับผมจะเอาข้อความที่เออไม่ใช่ข้อความอันนี้อันนี้เป็นโค้ดนะผมจะเอาโค้ดตัวนี้มาใส่ในโปรแกรมของผมอะไรประมาณนั้นนะคือมันมาจากรูปนะเนาะเราจะเอาข้อความจากรูปเนี่ยออกมายังไงนะครับ <laughs> อธิบายยากไปนะครับโอเคแบบง่ายๆก็คือเอาเนี่ยเราไปแคปรูปมาแล้วก็มาใส่โปรแกรมแล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นข้อความแล้วก็ก๊อปไปใส่โปรแกรมของเราได้นะครับโอเคง่ายๆเลยนะครับก็นะวิธีแรกก็ให้กด Windows S หรือว่ากดที่แว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป Microsoft นะครับ Microsoft Store นะครับเนาะแล้วก็รอนะครับ Windows สิบเอ็ด หรือ Windows สิบ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับเนาะอันนี้ผมก็ใช้ Windows สิบนะครับให้พิมพ์ตรงนี้ว่า Photo นะครับ Photo Scan นะครับ นะ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับอันแรกอันแรกเลยนะครับนี่เป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับ Photo Scan โอ ซี อาร์ and คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้นะครับตรงมันจะเป็น get นะครับภาษาอังกฤษคือ get แล้วก็ภาษาไทยคือรับนะครับให้เรากดไปเลยแล้วก็ install มันไม่นานนะครับประมาณ สิบ วินะครับแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของทุกคนหรือคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับแล้วก็กดที่ Open เลยนะครับก็ขึ้นมาตรงแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะอันนี้ของผมมันเป็นโปรแกรมบล็อกอะไรประมาณนั้นมันไม่เป็นไรหรอกครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้นะครับของทุกคนจะอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะขึ้นมาเป็นกรอบสีน้ำเงินให้กด next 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 ไปนะครับเนาะกดวิธีมันจะเป็นวิธีบอกแล้วกันนะครับเป็น tutorial นะครับแล้วก็ให้เรากด browse photo นะครับให้เราเลือกรูปที่เราไป capture มาหรือไปโหลดมานะครับที่มันมีข้อความเยอะๆนะครับกด open เนี่ย เราก็จะได้ข้อความมาแบบนี้นะครับถึงมันจะไม่เป๊ะนะเนี่ยมันจะไม่เป๊ะแต่เราก็ได้มาไงเราก็เอาไปแก้เอาเนี่ยลบออกตรงไหนที่เป็นไม่เหมือนอ่ะในรูปอ่ะเราก็ไปลบไปแก้ปรับแก้ตามที่เราเห็นนะครับเนาะแล้วก็ตามอาจจะตามดูทีละแถวทีละแถวทีละแถวนะเนาะว่าแถวไหนมันผิดบ้างนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย title นะครับมันมันกลายเป็นไต แล้วก็ ที วัน อี นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น L นะครับวันนั้นเราก็ก๊อปไปใส่โปรแกรมพิมพ์โค้ดของเราหรือ Word ของเราก็ได้นะครับเนาะง่ายๆโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับวิธีนี้ก็ถึงจะไม่ใช่เคล็ดลับหรอกเนาะน่าจะมีคนรู้กันแล้วเนาะแต่ก็มาทำคลิปให้เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะละกันนะครับผมเนาะผมไปเจอคลิปฝรั่งมาผมก็เอามานำเสนออมาบอกละกันนะครับเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับโอเคสำหรับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ